สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันจันทร์วันที่ 29 กันยายน 2025 วันนี้ก็เป็นวันฉลอง สำคัญอันหนึ่งก็คือ วันนี้เรามีการฉลองข้าเทวดาผู้ยิ่งใหญ่คือมีคาเอล กาเบรียล และลาฟาเอลนะครับก็คงไม่ต้องอธิบายสามท่านเป็นใครเราคงรู้แล้วนะครับว่ามีคาเอล กาเบรียลและอื่นบทบาทของท่านนั้นก็แตกต่างกันไป แต่ว่าจะนำเอาบทเทศเกี่ยวกับพระวรสารโดยนักบุญเกโกรีนะครับผู้ยิ่งใหญ่ในพระสันตะปาปามาพูดกันคำว่าเทวดานั้นบ่งบอกถึงหน้าที่มากกว่าลักษณะท่านเขียนไว้ดังนี้บอกว่าท่านควรจะทราบ ว่าคำเทวดาบ่งบอกถึงหน้าที่มากกว่าลักษณะเฉพาะแท้จริงแล้วบรรดาจิตที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งอาณาจักรสวรรค์ย่อมเป็นจิตเสมอจิตเหล่านี้ถูกเรียกว่าเทวดาเมื่อทำหน้าที่แจ้งข่าวยิ่งกว่านั้นจิตที่แจ้งข่าวมีความสำคัญน้อยกว่าเรียกว่าเทวดา จิตที่แจ้งข่าวที่สำคัญที่สุดนั้นเรียกว่าอัครเทวดา และดังนี้เองในการไปแจ้งข่าวแก่พระนางมารีพรหมจารีอัครเทวดาคาเบรียลจึงถูกส่งไปเพราะเป็นการเหมาะสมแล้วที่เทวดาที่มีตำแหน่งสูงสุดจะมาประกาศข่าวที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เทวดาก็มีชื่อ เฉพาะที่บ่งบอกถึงการบริการที่ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติในนครศักดิ์สิทธิ์นั้นความรู้ครบครันหลั่งไหลมาจากภาพนิมิตของพระเป็นเจ้า ผู้ทรงสรรพานุภาพบรรดาเทวดาที่ไม่มีชื่อเพราะก็เป็นที่รู้จักได้อย่างง่ายดายแต่ชื่อเฉพาะที่ถูกกำหนดให้แก่เทวดาบางองค์นั้นไม่ใช่เพราะว่าเทวดาจะไม่เป็นที่รู้จักหากปราศจากชื่อตรงกันข้ามชื่อเฉพาะนั้นมีไว้เพื่อบ่งบอกถึงภารกิจของพวกเขาเทวดาเหล่านั้นมาให้บริการเราเพราะฉะนั้นมีคาเอลจึงหมายความว่าผู้ใดเล่าจะเสมอเหมือนพระเจ้า คาเบรียลหมายถึงความเข้มแข็งของพระเป็นเจ้า ลาฟาเอลคือการบำบัดรักษาของพระเป็นเจ้า ทุกครั้งมีภารกิจยิ่งใหญ่มีคาเอลจะได้รับมอบหมายทำหน้าที่นี้เพื่อภารกิจของท่านและเชื่อว่าท่านจะทำให้เห็นแจ้งว่าไม่มีใครสามารถทำสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำด้วยฤทธานุภาพของพระองค์ฉะนั้นศัตรูดั้งเดิมของเราซึ่งต้องการจะเป็นเหมือนพระเป็นเจ้าเพราะความเย่อหยิ่งจึงพูดว่าเราจะไปให้ถึงสวรรค์ชั้นสูง ให้เหนือดวงดาวของพระเจ้า แล้วจะตั้งบัลลังก์อยู่บนนั้น แล้วเราจะเป็นเหมือนพระเจ้าผู้สูงสุดมันได้รับอนุญาตให้มีอำนาจจนถึงกาลวสานของโลกเวลานั้นมันจะถูกทำลายดังนั้นมันจะต่อสู้กับอัครเทวดามีคาเอล ดังที่ท่านบุญจร บอกเราว่าได้เกิดการสู้รบกับอัครเทวดามีคาเอลในทำนองเดียวกันคาเบียลจึงถูกส่งไปแจ้งข่าวแก่พระนางมารีเพราะคาเบียลแปลว่าความเข้มแข็งของพระเจ้า ท่านมาเพื่อแจ้งข่าวเกี่ยวกับพระเจ้าผู้จะเสด็จมาในฐานะมนุษย์ที่ต่ำต้อยเพื่อปราบบรรดาผู้ที่มีอำนาจแห่งจักรวาลฉะนั้นการประกาศข่าวและการเสด็จมาขององค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงอำนาจแห่งอาณาจักรสวรรค์จะเข้มแข็งในการสงครามนั้น จึงต้องกระทำโดยคาเบียลความเข้มแข็งของพระเจ้าสุดท้ายลาฟาเอลตามที่ข้าพเจ้ากล่าวมาแล้วหมายถึงการบำบัดรักษาของพระเจ้าเพราะเมื่อท่านได้สัมผัสในตาของโตบิทท่านได้ขจัดความบอดมืดให้หมดสิ้นไปฉะนั้นจึงเหมาะสมแล้วที่ท่านชื่อว่าการบำบัดรักษาของพระเจ้าเพราะท่านได้รักษาเขา ครับพี่น้องนี่ก็เรารู้จัก ข้าเทวดาทั้งสามองค์ เพิ่มขึ้นนะมากขึ้นชัดเจนขึ้น ทั้งสามท่านทั้งสามองค์นั้นก็เป็นอัครเทวดาเราเรียกอัครเทวดาเทวดาผู้ยิ่งใหญ่ แล้วก็ ชื่อของท่านนั้นก็ได้ถูกกำหนดโดยพระภารกิจที่พระเป็นเจ้าพระองค์ทรงมอบหมายนะทั้ง มีคาเอลลาปาเอลและก็คาเบียนนะครับเราก็ทราบ แล้วก็เป็นโอกาสที่เราจะได้คิดถึงความรักอันยิ่งใหญ่ที่พระเป็นเจ้าพระองค์ทรงสร้างเทวดามาและเทวดานั้นก็มีชีวิตแล้วก็มีชีวิตในส่วนของการทำให้มนุษย์ทำให้พวกเรานั้นได้รับความรอดนิรันดรในกิจการในภาระต่างๆเพราะฉะนั้นพี่น้องในการเจริญชีวิตของเราในแต่ละวันนั้นเราก็ต้องคิดเสมอนะครับว่าเราไม่ใช่ดำเนินชีวิตไปโดยไม่มีทิศมีทางแต่พระเป็นเจ้าได้ทรงกำหนดได้ทรงให้มีผู้ช่วยเราในการเจริญชีวิตเสมอคือบรรดา ข้าเทวดาทั้งหลายเหล่านี้และบรรดาเทวดาอื่นๆด้วยนะครับ แล้วก็เราเรียกว่าผู้ศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะครับความจริงแล้ว ในชีวิตของเราเนี่ยก็ต้องเจริญไปให้ได้ในลักษณะของการเป็นศิษย์ที่แท้จริงของพระเจ้าขอให้วันนี้ให้เราได้ออกไปและก็ดำเนินชีวิตดังที่พระเป็นเจ้าพระองค์ทรงมอบหมายในพระวรสารที่บอกเราให้เราได้ออกไปรับใช้เพื่อนพี่น้องที่อยู่รอบข้างไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตามเพราะนั้นขอให้ทุกคนที่จะพบกับเราในวันนี้ที่เราจะเจอในวันนี้ได้รับ ความบรรเทาใจรับความสุขและรับพระเมตตาจากพระเจ้าด้วยการรู้ถึงความรักอันยิ่งใหญ่ที่พระเป็นเจ้ามีต่อพวกเขาทุกๆคนและก็ขอพระพรของพระเจ้านั้นจะได้ประทับอยู่กับเราและก็ไปยังเพื่อนพี่น้องที่อยู่รอบข้างเราด้วย ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด